สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานักเรียนชั้นม.2/1 ค่ะ วันนี้เราจะไปออกค่าย IS 3 นะคะ ที่โรงเรียนบ้านดงน้อยค่ะ ใน
ในชื่อโครงการการเตรียมความพร้อมเข้าสู่อาเซียนโดยการใช้ภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่หน้าโรงเรียนบ้านดงน้อยนะคะ
โรงเรียนบ้านดงน้อยนะคะ
วันนี้พวกเราจะมาทำกิจกรรมโครงการ IS การเตรียมความพร้อมเข้าสู่อาเซียนในการใช้ภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปดูกันเลยค่ะ
ชื่อหมิวค่ะ ชื่อทรายค่ะ ชื่อเฟยค่ะ ชื่อใหม่ค่ะ
บาสครับ เอครับ พีทครับ เอกครับ โอ๊คครับ บีครับ แม็กครับ อาร์ตครับ
ค่ะ ชื่ออ๋อมค่ะ น้ำค่ะ นุ่นค่ะ เบนค่ะ ปายค่ะ แอนค่ะ ไอซ์ค่ะ
เติ้ลครับ ฟิวครับ เดียวครับ ก่อนครับ บุตรครับ
ก็อย่างบอกชื่อแล้วก็บอกชั้น อย่าง My name is พิพัชยาคำแสง My nickname is Mai. I'm study มัธยม 2 at สารคามพิทยาคม My name is พิพัชยาคำแสง My nickname is Mai. I am study at มัธยม 2 at สารคามพิทยาคม School ค่ะ เอาแค่ชื่อกับชั้น ชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นพอค่ะ ไม่ต้องเอาชั้นละ
Good morning, ladies and gentlemen. My name is Jiraporn Khamphang. Please call me Nam.
My name is ณัฐวุฒิ ตั้งศรี Nickname ทูครับ My name is ธนพงษ์ เงินเกิด My nickname is Bart.
Cookie จ้ะ Number one story cookie from the cookie จ้ะ
Who, me?
Yes, you.
Couldn't be.
แล้วก็จะต่อไปก็จะ then who อย่างนี้ แล้วก็หยุด หยุด หยุดบอล แล้วทีนี้พอหยุดบอลเสร็จแล้ว เราก็จะร้องไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็น number two stole the cookie from the cookie jar อย่างนี้แล้วก็จะถามตอบกันไปเรื่อยๆ ร้องได้กันไหมร้องกันได้ไหมคะ เอาใหม่เอาช้าๆเอาช้าๆฟ้าร้อง เดี๋ยวร้องตามนะคะ
Who stole the cookie from the cookie jar? Number one stole the
ร้องทีละท่อนนะคะร้องตามนะคะ
Who stole the cook? พูดอย่างนี้ค่ะ Who stole the cook? Who stole the cookie? Who stole the cookie?
โอเคเริ่มเลยค่ะโอเค อ๋อโอเคค่ะ งั้น พร้อมไหมก่อน ทำไว้ข้างบน หยุดที่ใครก็ออกมา ห้ามโยนห้ามแบบคือเพลงใกล้จะจบแล้วใกล้จะถึงเลยแล้วคือโยนโยนมั่วเลยไม่ได้นะ
โกงนะจับออกมาเลย
แล้วก็ห้ามแกล้งเพื่อนในการเก็บไว้นานด้วยนะนี่คือแบบอยากให้เพื่อนคนนี้ออกไปเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย หนึ่งสองสาม
Who stole the cookie from the cookie jar?
Number one stole the cookie from the cookie jar. Who, me? Yes, you. Couldn't be that who? Number two stole the cookie from the cookie jar. Who, me? Yes, you. Couldn't be that who? Number three stole the cookie from the cookie jar.
ประธานกริยาช่องที่หนึ่งเติม s หรือ es ตามคำกริยา เมื่อประธานเป็นเอกพจน์ ถ้าเป็นประธานเป็นพหูพจน์ใช้
กระจายไปอยู่นู้นช่วยเขา ไม่เออไปแทรก ไม่ส่วนตัวก็คือรถสาธารณะรถสองแถว ข้อสองอ่านว่ามินิบัส มินิบัส ใคร อยากได้อ่านได้ก็อ่าน
ข้อสอบอะไร ข้อสอบมินิบัส
ข้อสี่เจ็ตแปลว่า
ข้อสาม มันจะเหมือนปลาสัก เพลงเครื่องบิน เจ็ตของฉันข้อสี่
นี่
เจ็ต
เจ็ตเครื่องบิน
ไม่เอาจอ
เคยได้ยินไหมคำว่าเครื่องบินเจ็ตอ่ะจอยว่าเครื่องบินไอโฟน นี่เครื่องบินไอโฟน ข้อห้าคะ ทอทหารรอเรืออากาศคอปลา คะ นี่ นี่ ข้อ
เริ่มการสอนการทักทาย ภาษาสี่ประเทศ ภาษาอังกฤษก่อน ก็ คำทักทายภาษาอังกฤษก็ Hello แปลว่า How are you แปลว่า สบายดีไหม Goodbye แปลว่าลาก่อน ส่วนสวัสดีตอนเช้าตอนบ่ายและตอนเย็น คือภาษาอังกฤษมันจะไม่เหมือนภาษาไทยตรงที่ว่าภาษาไทยสามารถใช้สวัสดีได้ทั้งตอนเช้าบ่ายเย็นค่ำนอนแล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่า ของต่างประเทศเนี่ยสวัสดีตอนเช้า ใช้ hello ก็ได้ แต่ว่า Good morning สวัสดีตอนเช้า
แล้วถ้าสมมติว่าแบบ
ใช่
แบบ
เที่ยง
เพื่อน สนิทก็แบบว่าใช้คำว่า hi ก็ได้
Hi ก็ได้ HI ส่วน afternoon ก็คือ afternoon ก็เหมือนกับหลังจากบ่ายเอ้ย หลังจากตั้งแต่เที่ยง ถึง6 โมงเฮ้ย 4 โมง 4 โมงใช้ afternoon และทีนี้ตั้งแต่ ส่วน ตั้งแต่5 โมงถึง5 ทุ่มหรือเปล่าอ่ะลูกตาล5 ทุ่มถึงเท่าไหร่ ใช่ไหม Good evening ใช่ แต่ส่วนมากถ้าเย็นและทีนี้เออใช่ใช้ good evening ต่อไปก็จะ ราตรีสวัสดิ์คือก่อนนอนเราก็ใช้คำว่า good night sleep well อะไรอย่างเงี้ย เริ่มจาก พี่คนนี้เก่ง เชียร์ไปพูดชื่อของที่พี่ มันไม่มีในนี้แฮะเก่ง
แบบความรู้รอบตัว อันนี้ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีที่ได้รู้จัก
อะไรอะเอาอะไรดี
สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนบ่าย สบายดีไหม
โอ้ยไม่มีใคร
อ่านอวัยวะภายในดีกว่าจ้าอ่านอวัยวะภายใน
วิน วิน
อดัม แอปเปิล ฮะอดัมแอปเปิลคือถ้าแปลตรงๆก็คือหมายถึงแอปเปิลของอดัมมาแหละแต่คือ ใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยตัวผู้ก็เดี๋ยวผู้ชายจะแบบ แอปเปิล เอาแอปเปิลติดคอเป็นพิเศษ เขาก็เลยเป็นที่มาของ แอปเปิลมาจากอดัม เออ เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของค่ะถูกไหมคำว่าอดัมแอปเปิล แต่พอ S หมายถึงว่า L Y S ตาย ตรงตัวเลยค่ะ KIDNEYS ค่ะ ตั้งแต่ท่องมาตั้งแต่คำว่าเว้นเส้นเลือดดำถึง kidney ใจนี่มีใครแบบ spell คำไหนไม่ได้ไหมสะกดคำไหนไม่ได้ไหมเอ่ย บอกได้นะคะเดี๋ยวจะบอกหลักการจำให้ จะได้จำได้ มีไหม เขียน ไม่มีเนาะไม่มีเราจะข้ามเลยนะ L U L U S lung ปอด lung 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 เติมไม่โทด้วยเติมไม่โทด้วย lung ไม่แบบลังเธอไว้อะไรอย่างเงี้ย เติม S ไปด้านหลังมีสองข้างเพราะคงไม่มีใครมีปอดข้างเดียวใช่ไหม M U S C L E S muscle กล้ามเนื้อ เฮ้ยแบบน้ำยาล้างห้องน้ำรู้จัก muscle ไหมคะ ประมาณนั้นแหละ จำได้เนาะมันสะกดตรงตัว muscle เพราะว่ากล้ามเนื้อในร่างกายเรามีหลายมัดมาก ทำไม่ถ้วนเลย คำต่อไปนะหนึ่งสองสาม E S O P H A G U S esophagus ยากหน่อยนะคำนี้แปลว่าหลอดอาหาร esophagus E S O T H O ค่ะ E ก็ออกเสียง A A แล้วก็ S O S O P H A ออกเสียงฟา G U S ออกเสียงกัสมันจะเป็นตัวมันจะตรงตัวเลยไปเรื่อย
เพลงอะไรอีก ครูสอนเพลงอะไรอีก ตุ๊กแกได้ไหมตุ๊กแก